สวัสดีครับพี่ศักดิ์ชาย พี่ศักดิ์ชายรู้จักจ่าไหม ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไรจ่าก็แค่คนธรรมดา ไม่ได้เป็นนักการเมืองเหมือนพี่ศักดิ์ชายเพื่อไทยนะครับ วันนี้จ่าอยากจะมีคำถามเพราะจ่าดีใจมากๆ จ่ามาเจอพี่ศักดิ์ชายแล้วจ่าดีใจตรงที่ว่า พี่ศักดิ์ชายจบ มหาลัยเดียวกับจ่าด้วยโอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆ พี่ศักดิ์ชาย ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นแต่แต่ นี่พี่น้อง ปริญญา Bachelor of Art Southern New Hampshire University Bachelor of Art บาทธรรมสังโฆ สาขาเดียวกับจ่าพอดี สาขาเดียวกับจ่าพอดี Bachelor of Art อุ้ยไปดูวุฒิวุฒิปอตรีพี่ศักดิ์ชายกันครับ อืม พี่ศักดิ์ชาย ทำไมของพี่มันดูแปลกๆวะ Bachelor of Science Bachelor of Science นี่ของผมนะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ของผมเป็น Bachelor of Art General Study แบบพวกที่แบบ ขอให้จบอะ ของผมนะ ของผมแบบเอาให้จบอะขอให้มันจบ ส่วนของพี่ ในเว็บเขียน Bachelor of Art แต่ในนี้มันเขียน Bachelor of Science Business Study มันคืออย่างวะ ผมก็เลยเข้าไปดูพี่ ผมหาไม่เจออะ Bachelor Science Business Study พี่ไปเรียน เมื่อพี่เรียนที่ไหนอะพี่ มหาลัยนี้รู้สึกจะไม่ได้ อาวุธนี้ให้พี่นะ มันมันไม่มีอะ มันไม่มี มันไม่มีสายของที่ที่พี่เรียนอะ เออ อุ้ย ใครก็ได้ช่วยฝากไปถึงพี่ศักดิ์ชายหน่อยได้ป่ะ ไหนๆเราก็จบมหาลัยที่เดียวกันแล้วอะ แต่ผมหาของพี่ไม่เจออะ พี่ไปเรียนรุ่นไหนเหรอพี่ ผมอยากรู้อะ พี่เรียนรุ่นไหนพี่ ฮะ ดีใจได้เจอศิษย์พี่ในสถาบันเดียวกัน แต่ผมดันหาพี่ไม่เจอว่ะ เออ โอ้ดีใจดีใจพี่มามาอเมริกาปีไหนพี่ หรือว่าพี่พี่เรียนผ่าน ทางออนไลน์หรือเปล่า เรียนผ่านทางออนไลน์ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ ดีใจว่ะ ได้เจอศิษย์พี่ในสถาบันเดียวกัน แต่ผมรอนะพี่นะ ยังไงผม ผมลาละ อยากรู้เหลือเกิน ว่าไอ้ดีกรีที่พี่ได้เนี่ยไอ้ใบปริญญาที่พี่ได้เนี่ย ในในมหาลัยมันไม่มีสายนั้นน่ะ แล้วพี่ไปจบสายนั้นที่มหาลัยนี้ได้อย่างไร โอเคพี่ ไปละ